การแสดงผู้อำนวยการประการรังสิกุลยิ้ม กระลัดกระแตหมู่บริการนำพุ่มฉลากและพวงมาลัยส่งให้ท่านประธานแกเฉยๆพวงมาลัยส่งให้ท่านประธานแกมองทำความเคารพวันพฤหัสส่งพวงมาลัย หนึ่งพวงครับท่านประธานอย่ารับทั้งหมดครับทำพวงเดียว ท่านรับเป็นก้อน ท่านวิษณุลูกสมรับพวงมาลัยคล้องเองครับท่านครับเอ่ยแล้วจะแจ้งส่งให้กับผอ.สมเด็จบัวทองรองผู้อำนวยการฝึก แล้วก็ส่งพวงมาลัยให้คนเสื้อสีชมพูผอ.วิจารณ์รับพวงมาลัยจกแบงห้าร้อยใส่พาน ทำพวงมาลัย แล้วจะแจ้งส่งอาเทศ สมภพรับพุ่มฉลากจกแบงพันใส่พานวางกับหน้าประธานโมบริการกลับที่เอเอ